สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon 4 กันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการทำ Quest Festival Playlist Series 40 นะครับ ตัวล่าสุดเนาะ นะครับ แล้วก็เลเวล 20 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำ quest นี้ได้นะครับ มันถึงจะปลดล็อกมาให้เราทำเนาะ แล้วก็ขอบคุณ donate แล้วก็สมาชิกใหม่ทั้ง 3-4 ท่านนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ โอเคเนาะ quest แรกของผมนะครับ จะพาทำก็คือ quest ถ่ายรูปนะครับ ตัวนี้เขาให้เราไปถ่ายรูปใน Mortimer Garden นะครับ จะอยู่บริเวณบนซ้ายนะครับของ map เนาะ ด้านบนซ้ายมือของ map นี้นะครับ เปิด map ขึ้นมาให้ดูนะครับ บนซ้ายนี่เลยนะครับ Mortimer Garden นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเอารถนะครับ หมวดเขาคานะครับมานะครับ ก็ผมเลือกเป็นคันนี้นะครับ 595ครับของเขาคาเนาะ แล้วก็กด P เข้าโหมดถ่ายรูปแล้วก็กด Enter เพื่อถ่ายรูปได้เลยนะครับ ง่ายๆ quest นี้ง่ายๆ ง่ายกว่าเพื่อนนะครับ กด P เข้าโหมดถ่ายรูปนะครับ แล้วก็กด Enter เลยนะครับ มันก็จะติ๊กถูก2อันแบบนี้นะครับ ทางขวามือนะครับ เรียบร้อยแล้ว quest เราก็จะเป็นสีทองเรียบร้อย นี่นะครับ นี่นะ ไอ้ Culture Car ตัวนี้นะครับ เลือกได้เลย เข้าไปที่รถแล้วก็กดติ๊ก Future ครับ แล้วก็ Culture Car นะครับ Quest เป็นสีทองแล้วเนาะนะครับ ก็มาที่นี่ครับ quest ที่2ก็คือขับด้วยความเร็ว 225.3 กิโลเมตรนะครับ รถที่เราจะใช้นะครับ จะเป็น Mosler MT 900 นะครับ แล้วก็ด่านจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว quest นะครับ จะอยู่ตรงนี้เลย แล้วเราก็นี่ครับ หาได้ในร้านค้าประมูลนะครับ MT 900S นะครับ Mosler แล้วก็ใช้จูนนี้ สามารถดูวิธีโหลดจูนได้ที่ขวาบนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ แล้วก็ให้เราขับด้วยความเร็ว 225.3 กิโลเมตรนะครับ เข้าไปในที่แท็บที่เขากำหนดไว้ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ พุ่งเข้าไปเลย quest เราก็จะเป็นสีทองแล้วนะครับ แบบนี้ก็คือผ่านแล้วนะครับ แค่3ดาวมันไม่ผ่านเนาะต้องทำสีตัวนี้นะครับ ทีนี้ quest กระโดดนะครับ ให้ได้190 เมตรนะครับ จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ จะอยู่ใกล้ๆกันแต่อยู่ถัดลงมาด้านล่างหน่อย 190 เมตรนะครับ 3ดาวมันแค่182 ไม่ผ่านนะครับ 182 ไม่ผ่านเนาะต้อง190 เมตร ตามที่ quest กำหนดนะครับ แล้วก็ให้เราสังเกตด้านสีแดงด้านล่างนะครับ ให้ได้190 นะครับ ก็ใช้คันเดิมเลยนะครับ กระโดดเข้าไปเลย เรียบร้อยเป็นอันเรียบร้อยนะครับก็ไปดูที่ quest เราก็จะผ่านแล้ว quest ถัดมานะครับที่จะเป็น quest ที่จะให้ทำก็คือ quest นี้ครับ quest Speed Zone นะครับขับรักษาความเร็วให้ได้177 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนาะ บริเวณ quest นะครับจะอยู่บริเวณนี้ครับ ใน map เนาะ177.0 กิโลเมตรนะครับ3ดาวมันแค่169นะครับไม่ผ่านต้อง177นะครับ นี่นะครับใช้จิ๊บเขียวนะครับจิ๊บเขียวคันนี้ หาได้ราคาธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ ให้เราขับไปเลยนะครับแล้วสังเกตตรงด้านล่างสีแดงๆนะครับให้มันเป็น177กิโลเมตร นะครับห้ามต่ำกว่าเนาะ177ขับไปทำทางปกติเลยครับเจอโค้งเราก็ต้องผ่อนบ้าง พอเข้าเสร็จปุ๊บมันก็จะผ่านนะครับวิ่งจากฝั่งนึงไปหาอีกฝั่งนึงเนาะ โอเค quest นี้นะครับเป็น quest ถัดมาคือ quest ห้ามชนนะครับ quest ห้ามชนตัวนี้ ก็ให้เราขับ นะครับปกติเลยไปตามทางใน map นะครับโดยเขาจะจับเวลาแล้วก็ห้ามชนนะครับถ้าเล่นเสร็จแล้วสามารถกดออกได้เลยนะครับไม่ต้องไปแข่งกับเวลาคนอื่นนะครับ กดออกแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะผ่านทันทีนะครับขอแค่เราเข้าเส้นชัยแล้วก็ไม่ชนอะไรเลย ครับทีนี้ถัดมาเป็น quest 4 quest ย่อยด้านในนะครับจะมี4 quest ย่อยข้างในเนาะเดี๋ยวผมจะบอกทีละ quest ว่าทำยังไงบ้างนะครับ ก็อันดับแรกให้เราไปเอาคันนี้มาขับนะครับซาลิน S7 ครับซื้อได้ในราคาธรรมดาประมาณ 300,000 นะครับแล้วก็ใช้จุดนี้ครับ มันก็จะมี quest ข้างในย่อยนะครับนี่ quest ที่1เราผ่านแล้วเนาะ quest ที่2นะครับที่เขาจะให้ทำก็คือให้เราแข่งรถ racing นะครับชนะ3ด่านนะครับ3ครั้ง วิธีการทำง่ายๆครับให้กด ESC ออกมาครับ แล้วก็มาที่ Blueprint นะครับ นี่ Creative Hub ด้านบนแล้วก็เลือก Blueprint นะครับ แล้วก็ ไปที่ Trending Today เลยนะครับตามที่ผมบอกนะกด Creative Hub Blueprint แล้วก็ Trending Today นะครับ หรือจะทำตามด้านล่างอธิบายด้านล่างที่บอกได้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับตัวนี้นะครับ ให้เลือกเป็นตัว Ferrari สีแดงเนาะ นะครับด่าน ขับตรงอย่างเดียวเลยนะครับทำแบบเดิมซ้ำ3รอบนะครับ quest ก็จะผ่านแล้ว นะครับ เนี่ยเมื่อกี้ได้1อันแล้วเนาะนี่ก็มาทำแบบเดิมซ้ำนะครับเลือกรถสีแดงนะครับ เลือกตัวด่านสีแดงรถสีแดงเนาะ กดตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ผมกรอเร็วๆแล้วกันจะได้เสร็จไวๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ quest ที่3เราก็จะผ่านแล้วนะครับ quest ที่2เราจะผ่านแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วทีนี้มาดู quest ที่3นะครับ quest ที่3คือเขาให้เราทำ speed trap นะครับทำ speed trap 3ดาวนะครับโดยใช้รถคันนี้แหละทำ speed trap 3ดาวนะครับบริเวณนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ข้างๆตัวโกดังเลโก้นะครับโกดังรถไฟเนาะถ้าใครยังไม่ผ่านนะครับให้ไปเล่น speed trap ที่อื่นมาก่อนแล้วก็มันถึงจะว่ามีด่านนี้โผล่ขึ้นมาให้เล่นนะครับ ก็นี่นะครับ 362.1 กิโลเมตรนะครับให้เราทำเนาะก็วิ่งมาจากทางขวามาได้เลยนะครับ ใครยังไม่ผ่านก็ให้ไปเล่นด่านอื่นมาก่อนนะครับถึงจะมีด่านนี้งอกขึ้นมาให้เล่นก่อนนะครับ ขับตรงมาอย่างเดียวเลยนี่นะครับมันจะไปเข้าแท็บเมื่อกี้ตรง362พอดีนะครับ ทีนี้ให้เรานะครับ quest ที่4ก็คือขับสะสมระยะทาง24กิโลเมตรนะครับสะสมไปเลยขับไปไหนก็ได้นะครับไม่จำกัดขับไปไหนก็ได้ขอแค่เราขับคันนี้อยู่นะครับ ให้ได้24กิโลเนาะ ครับผมเลือกเป็น mark ที่ไกลๆแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับทีนี้พอเรา mark ที่ไกลๆเสร็จแล้วปุ๊บให้เรามาดูที่ map เล็กของเรานะครับด้านล่างซ้ายมือมันจะมี ตัวเลขบอกนะครับว่าตรงนั้นระยะทางเท่าไหร่นะครับก็ให้เราเอาตัวเลขนี้นะครับคูณกัน2รอบก็คือขับไปรอบแรกก็จะได้12ใช่ไหมครับทีนี้เราก็ขับอีกรอบหนึ่งก็จะได้อีก12ก็จะเป็น24นะครับ ทีนี้ถ้าใครยังไม่ครบก็ให้เราทำแบบเดิมนะครับขับกลับไปกลับมาเนี่ย จนครบ24กิโลเมตรนะครับนี่อันนี้ผมกอมาเร็วๆเลยนะตอนนี้ระยะทางครั้งที่1ของผมนะครับครบ12กิโลเมตรแล้วนะครับ เราสามารถมาเช็คได้นะครับว่าเราขับไปเท่าไหร่แล้วนะครับ กดเข้าไปดูเลยนะครับ ได้13เนาะ ทับ24นะครับทีนี้เราก็ไปทำแบบเดิมครับก็ mark ไปฝั่งที่ไกลที่สุดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ขับกลับไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ขับไปได้เลยเนาะ ตัวนี้ ก็ให้สังเกต map ด้านล่างที่เดิมนะครับ 18.3 นะครับ18 โลเนาะก็ขับไปเลยนะครับ ปึ๊บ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  ทีนี้พอเราครบ24แล้วนะครับมันก็จะสะสมแล้วมันก็จะผ่านทันทีนะครับ quest เราก็จะเป็นสีทองแบบนี้แล้วนะครับง่ายๆสบายๆของซีซั่นนี้ง่ายๆนะครับ ครบ4 quest แล้วเนาะทีนี้ quest ถัดมานะครับเป็น quest แข่งกับ bot ชนะ2ใน3นะครับมันมี3ด่านให้เล่นเราต้องชนะ2ตานะครับวิธีการที่จะชนะก็คือให้เรานะครับ นำแต้มนำ bot นะครับทีนี้รถที่ใช้เป็นรถคันนี้ครับกดไฟล์ทีมเข้ามาแล้วก็ใช้รถคันนี้นะครับ Stratos นะครับ ก็เป็นจูนนี้นะครับ แล้วก็ให้เราสังเกตนะครับ แต้มสีฟ้าหมวกกันน็อกสีฟ้าด้านบนขวานี้นะครับ ต้องแซงบอทประมาณ 2 ด่านนะครับ ชนะ 2 ด่าน นะครับ อีกด่านหนึ่งเราไม่ต้องชนะก็ได้ให้บอทชนะก็ได้นะครับ ก็ให้แต้มมันนำนะครับ ตอนนี้ผมนำอยู่ 2,700 2,800 เนาะ นะครับเล่น 3 ด่านไปก็จะผ่านนะครับ ทีนี้ quest ถัดมาเป็น quest มินิเกมนะครับ ข้างในจะมี 3 ด่านนะครับ ข้างในมินิเกมจะมี 3 ด่านให้เล่นนะครับ ก็คือด่านที่ 1 ก็จะเป็น ตัวชิงมงกุฎนะครับ ห้ามออกนะ quest นี้ห้ามออกเลยนะครับ ชิงมงกุฎ2ซอมบี้ไล่จับนะครับ 3 ส่งธงนะครับ เอาธงไปปักอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แพ้หรือชนะก็ห้ามออกนะครับ quest จะผ่านทันทีนะครับ ถ้าเราไม่ออกนะ เล่นจนครบเลยนะครับ ทั้ง 3 โหมดนะครับ โอเค ถัดมาเป็น quest แข่ง 3 ด่านขาวนะครับ ตัวนี้นะครับ quest 3 ด่านขาวเฟอร์รารี่สีแดงเนาะ นะครับ เราก็จะใช้รถคันนี้นะครับ นี่ด่านจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้รถคันนี้นะครับ 488 GTB นะครับ แล้วก็ใช้จุดนี้นะครับ เรียบร้อยเนาะ แล้วก็กด enter เข้าไปเลยนะครับ มาถึงด่านแล้วกด enter เข้าไปเลยนะครับ โซโล่ เลือกโซโล่นะครับ แข่งให้ครบ 3 ด่านขาวนะครับ ต้องติด top 3 นะ 1 ใน 3 นะครับ ของด่านแต่ละด่านเนาะ เนี่ยจะมีด่านขาวแบบนี้นะครับ เล่นให้ครบทั้ง 3 อันเลยนะครับ ก่อนเล่นนะครับ อย่าลืมมาตั้งค่าความยากของบอทให้เป็น Highly Skill นะครับ Highly Skill สำหรับการแข่งครั้งแรกเนาะ บอทนะครับ เขาบังคับให้เล่น Highly Skill ตัวนี้เลยนะครับ ไม่งั้น quest ไม่ผ่านนะครับ แล้วกด Start ไปเลยนะครับ แข่ง 3 ด่านนะครับ นี่ผมได้ที่ 1 เนาะโอเค นะครับ นี่ด่านที่ 1 ของผมนะครับ ตัวนี้ด่านที่ 2 เนาะ ผมได้ที่ 3 นะครับ ตัวนี้ด่านที่ 3 นะครับได้ที่ 4 โอเคเนาะ ให้เรานะครับ ถัดมานะครับ เล่นด่านแข่ง 3 ด่านขาวเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเป็นคนละคันนะครับ 3 ด่านขาวนะครับ พยายามติด top 3 นะครับ ติดอันดับ top 3 นะ เข้าเส้นชัยที่ 1 2 3 นี่แหละก็ติดแถวนั้นแหละครับ แล้วก็ตั้งความยากเหมือนเดิมนะครับ ให้เป็น Highly Skill เนาะ ตัวนี้ด่านที่ 2 แล้วนะครับ ตัวนี้ด่านที่ 3 นะครับ ผมพยายามกรอข้ามมาเพื่อจะได้จบเร็วๆนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ ครับถัดมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละโหมดนะครับ ใช้รถคนละคันด้วยนะครับ ทำเหมือนกันเลย 3 ด่านขาวนะครับ นี่ด่านจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ใช้ Ford Focus ปี 2009 นะครับ เป็นรถขับหน้าเนาะ quest บังคับให้ใช้รถขับหน้านะครับ แล้วก็นี่นะครับ จูน ให้ทำการกดโซโล่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีด่านงอกมา 1 2 3 นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตั้งค่าความยากบอร์ดเท่าเดิมนะครับ Highly Skill นะครับ เรียบร้อย อันนี้ด่านที่ 1 อันนี้ด่านที่ 2อันนี้ด่านที่ 3 นะครับ ก็จะผ่านแล้วนะครับ โอเคเนาะ quest ถัดมานะครับ เป็น quest นี้ครับ quest ลง rank นะครับ เข้าร่วมโหมด rank ตัวนี้นะครับ ก็คือให้เรานะครับ วิธีการให้เรากด ESC ออกมานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Online Adventure นะครับ แล้วก็กด Rank Adventure ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ปลดล็อกแล้วนะครับ หรือใครที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ให้ไปเล่น Quick Play ก่อนนะครับตัวนี้เนาะกดตัวหลายๆสีได้เลยนะครับ กดไปได้เลยสำหรับใครที่ปลดล็อกตัวนี้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ให้ไปเล่นด้านบนนะครับ ตัว Quick Play Adventure เลือกโหมดตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครลง rank ได้แล้วเลือกไปเลยอันไหนก็ได้นะครับ ใครยังไม่ปลดล็อกให้เล่น Quick Play ด้านบนนี้นะครับ กดจอยหรือ Find New Session ไปได้เลยนะครับ มันก็จะมีโหมดให้เลือกหลายโหมดนะครับ เราก็ลองเลือกเล่นสักอันนึงเล่น Free for All ก็ได้นะครับ จะได้จบเร็วๆนะครับ จนเลเวลออนไลน์ตัวนี้นะครับ จนขึ้นเลเวล3นะครับ ตอนนี้ผม 20 แล้วเนาะ ก็เล่นตัวนี้นะครับให้เป็นเวล3นะครับ โดยการแข่งประมาณ 5 ด่านนะครับของ Quick Play นะครับ ตัวอันด้านบนเนาะ ทีนี้ quest เราก็จะผ่านแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับผมแล้วก็ขออภัยที่ภาพแตกด้วยนะครับ สวัสดีครับ